วันนี้เรามาซดน้ำร้อนๆคล่องคอกับต้มยำไก่บ้านสูตรนรกแตกครับ เครื่องแบบแน่นๆเน้นๆ สูตรแบบเต็มเครื่องครับผมกลิ่นหอมมากๆ ใครที่ทำต้มยำทีไรรสชาติไม่แซ่บจืดชืด วันนี้เรามาลองสูตรนี้กันครับผมต้มยำไก่บ้านสูตรนรกแตก เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม สวัสดีครับ ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้เรามาทำต้มยำไก่บ้านแบบแซ่บๆซดน้ำทานกันนะครับ วัตถุดิบก็จะมีไก่บ้าน1ตัวนะครับ แล้วก็จะมีกระเทียม3หัวครับ อันนี้เป็นพริกแห้งน้ำมะขามเปียกนะครับ จากนั้นมาดูผักนะครับผมเครื่องเทศต่างๆนะครับ ก็จะมีผักชีฝรั่งผักชีข่า ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็จะมีหอมแขกนะครับ2หัวหรือว่าจะใช้เป็นหอมแดงก็ได้นะครับ ใบโหระพาครับผมแค่นี้นะครับผมแล้วก็จะมี วัตถุดิบเครื่องปรุงอื่นๆนะครับผม อีกนิดหน่อยนะครับ สูตรนี้เราจะนำหอมกับกระเทียมมาคั่วให้หอมก่อนนะครับ หอมแขกเราใช้2หัวครับ ส่วนกระเทียมเราใช้3หัวนะครับ ต่อไปเราก็จะมาคั่วพริกแห้งกันต่อเลยครับคั่วให้หอมเลยนะครับผมชอบเผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยครับ เสร็จแล้วเรานำหอมกับกระเทียมที่เราคั่วนะครับ มาโขลกให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วก็มาโขลกพริกแห้งคั่วกันต่อเลยนะครับผม ส่วนหนึ่งก็เก็บเอาไว้ใส่เป็นลูกโดดนะครับ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลงมือต้มยำไก่บ้านกันเลยครับ น้ำเปล่าเราใช้ประมาณ2ลิตรนะครับ ก็ใส่ข่าลงไปประมาณ30กรัมนะครับ ตะไคร้ 6-7 ต้นนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดประมาณ10ใบนะครับ ถ้ามีรากผักชีก็ใส่ลงไปด้วยนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ รอให้น้ำเดือดพุ่งแบบนี้นะครับ ก็ใส่เนื้อไก่บ้านลงไปได้เลยนะครับ ต้องให้น้ำเดือดพุ่งนะครับ ถึงจะใส่ลงไปได้นะครับ มิฉะนั้นอาจจะมีกลิ่นคาวได้นะครับ วันนี้เราใช้เป็นไก่บ้าน1ตัวนะครับ น้ำหนักประมาณ 1,500 กรัม หรือว่าประมาณ1กิโลครึ่งนะครับผม ใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วก็อย่าเพิ่งรีบคนนะครับ ต้องรอให้น้ำเดือดอีกครั้ง แล้วก็ไก่สุกก่อนนะครับ ถ้ามีฟองขึ้นมาแบบนี้ก็ตักออกบ้างนะครับผม น้ำต้มยำจะได้น่าทานนะครับ เวลาเราต้มไก่บ้านเนี่ยสังเกตได้เลยนะครับ จะมีกลิ่นหอมมากกว่าไก่ธรรมดาทั่วไปนะครับ เนื้อก็จะไม่เละแล้วก็ไม่เหนียว อ่อนนุ่มกำลังพอดีนะครับ คราวนี้ก็มาใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ วันนี้เราใส่3กระบวยก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่เปรี้ยวยังไง ใส่มะนาวลงไปได้นะครับ เพราะว่าเราเตรียมมะนาวเอาไว้แล้วนะครับ ใส่เพื่อความหอมด้วยนะครับ ต้มยำก็ใส่มะนาวลงไปด้วยจะหอมและก็อร่อยมากๆนะครับ คราวนี้ก็เป็นน้ำปลานะครับ น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะครับ ประมาณสัก1กระบวยนะครับ ลองชิมดูก่อนนะครับ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็มแก้ลำบากนะครับ เกลือป่นนะครับ วันนี้เราไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าใครใส่เกลือป่นลงไปก็น้ำปลาก็น้อยลงนะครับ เดี๋ยวใส่อีกสักนิดนึงนะครับผมแค่นี้พอครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมขอใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะครับผมเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมครับ แต่ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ ก็ปรุงตามนี้ได้เลยนะครับผมซีอิ๊วต่างๆไม่ต้องใส่นะครับผมเดี๋ยวเสียรสนะครับ เพราะว่าสูตรนี้เข้มข้นแล้วก็อร่อยลงตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาต้มไม่นานเกินไปสักพักหนึ่งก็สุกใช้ได้นะครับ เพราะว่าไก่บ้านเนี่ยเนื้อจะไม่เหนียวนะครับ เนื้อจะนุ่มกำลังพอดีไม่เหนียวแล้วก็ไม่เละด้วยนะครับผม ไก่สุกเรียบร้อยแล้วก็จะนำหอมกับกระเทียมที่เราคั่วนะครับ แล้วก็นำไปโขลกเนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับ พอเราใส่หอมกับกระเทียมคั่วลงไปเนี่ยน้ำต้มยำก็จะหอมมากๆ อีกอย่างก็ดับกลิ่นคาวได้ดีด้วยนะครับ ต่อไปก็ใส่พริกขั่วลงไปเลยครับ พริกขั่วใครชอบเผ็ดมากแซ่บมากก็ใส่มากครับ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยครับผมตามใจชอบนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบผักชีฝรั่งนะครับผมใส่ลงไปแล้วก็จะหอมมากๆเลยนะครับ ใส่ผักชีลงไปด้วยนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ใบโหระพานะครับหอมๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีพริกแห้งคั่วที่เราไม่ได้โขลกนะครับ ก็ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ ใครมีพริกขี้หนูในตู้เย็นติดเอาไว้ก็นำมาใส่เป็นลูกโดดเพิ่มเติมได้นะครับผมใส่ลงไปแล้วครบเครื่องแน่นๆนะครับ ก็จะเห็นว่าน่าทานมากๆเลยนะครับ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆครับ อยากให้ทุกท่านมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าจะได้กลิ่นของต้มยำไก่บ้านของเรานะครับ ว่ากลิ่นหอมมากขนาดไหนครับ หอมมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมคดข้าวรอเอาไว้เลยนะครับ เพราะว่าอดใจไม่ไหวแล้วนะครับผมน่าทานมากๆครับ เอาละครับ เสร็จได้ทานแล้วนะครับสำหรับต้มยำไก่บ้านสูตรนรกแตกของเรานะครับ สีสันน่าทานขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่ารสชาติจะเด็ดขนาดไหนแซ่บมากๆเลยนะครับ ก็ใครชอบลองไปทำทานกันนะครับ เอาลืมไปครับผมก็บีบมะนาวลงไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เปรี้ยวสะใจขึ้นไปอีกนะครับ นี่ครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปทานกันได้เลยนะครับ ตักใส่จานแบบร้อนๆ ข้าวสวยก็คดใส่จานเตรียมรอเอาไว้แล้วนะครับ วันนี้ข้าวเกลี้ยงหม้ออีกแล้วนะครับผม อย่าลืมนะครับ ใครชอบสูตรเด็ดๆ เครื่องแน่นๆ ของต้มยำไก่บ้านของเราในวันนี้ก็ลองไปทำทานกันได้นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผม สวัสดีครับ